กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจสุกายนะจ๊ะ ก็อันนี้ก็มาทำคลิปนะจ๊ะ ข้างนอกนะจ๊ะ บริเวณบ้านนะจ๊ะ <laughs> ให้มาดูนะจ๊ะ ท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนานะจ๊ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็ ค่อยๆนะคะ เดินไปนะจ๊ะ เออ อันนี้มันจับแล้วมันนิ่งหน่อยนะจ๊ะ ก็ดีนิดหนึ่งนะคะ ดีกว่าที่เราเคยมีซื้อมาใหม่ อันนี้มาซื้อมาใหม่นะจ๊ะ ที่ขากล้องนะจ๊ะ ขาตั้งกล้องนะจ๊ะ มันงอกแงกอันเก่านะจ๊ะ นี่เห็นไหมใบไม้ร่วงเห็นไหมคะ สีไหมคะ นี่สีใบไม้ร่วง มาใกล้ๆเลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นะคะ นะคะ ก็สุกายก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ สุกายจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะจ๊ะ ท่านร่ำรวยนะจ๊ะ เป็นนะคะ เศรษฐีมหาเศรษฐีนะจ๊ะ เพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม นี่นะคะ ดู เห็นไหมคะ แล้วก็ สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย นี่เราก็สูงได้นะจ๊ะ ตั้งให้มัน นี่ สูงได้นะจ๊ะ ให้สวยงาม นะคะ นะคะ ก็มาร้องเพลงเล่นกันดีกว่า เมื่อเอ่อพระพุทธองค์ ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรม เวรไหนใครทำกรรมใครก่อเอาอย่างไร ก่อนนะเคยทำกรรมไว้ชาติใด ชาตินี้จึงได้รับกรรมที่ทำก่อนนั้น ตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่า เขาย้อนผูกพัน ปวด ร้าวตรอมตรมคืนคม อนันต์ ทำดีสารพัน รางวัลที่ได้ ก็คือเคราะห์กรรม โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่ เคยปราณี ในชาตินี้ ทำดีไม่เคยก่อกรรม ขอให้ ผลบุญจงน้อมนำ ล้างเวรที่เคยทำ แต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลนำมาจงดลข้า สิ้นเวรดังวอน หากแม้ ชีวิตสิ้นลับ ดับจร เวรกรรมทำทุกชาติก่อนมันเท่าพันผล จะตามซ้ำเลย โธ่เอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณี ในชาตินี้ ทำดีไม่เคยก่อกรรม หวังให้ ผลบุญจงน้อมนำ ล้างเวรที่เคยทำ แต่ชาติปางก่อน สิบนิ้วพนม สวดมนต์พร่ำบนบูชา กุศลนำมาจงดลข้า เวรดังวอน หากแม้น ชีวิตสิ้นลับดับจร เวรกรรมทำทุกชาติก่อน เท่าพันผล จะตามซ้ำเลย นะคะ แล้วก็เอ่อ ชีวิตนะคะในบนโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะจ๊ะ มันเอ่อจะสุขจะทุกข์หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่ที่เรานะคะ ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบปฏิบัติด้วยตัวเราเองทั้งนั้นนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ที่เอ่อเกิดขึ้นนะจ๊ะ เราจะปฏิต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ให้ คิดให้ทันคิดให้เร็วนะจ๊ะ อย่าช้าไม่ได้นะจ๊ะ อะไรเกิดขึ้นก็ต้องแบบว่า อ่า เอ่อ รู้เท่าให้ทันนะจ๊ะ อย่า อย่ามัวแต่ เอ่อ ชักช้านะคะ เช่น สมมติว่า เนี่ย ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สถานการณ์ในครอบครัวเราเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ให้เราคิดให้เร็วคิดให้ไวนะจ๊ะ อย่า อย่าช้าไม่ได้นะจ๊ะ ต้นไม้นี่สวยๆนะคะ ดิฉันชอบมากเลยนะคะ ก็ทำอะไรก็แล้วแต่นะ ให้เรามีสติรู้ตัวได้ตลอดเวลานะคะ เอ่อ ก็คือ อ่า อ่า ทำอะไรก็ช่างนะคะ ให้เร็วให้ไวนะคะ อย่าช้านั่นเองนะคะ เช่น เราทำ YouTube เงี้ย เราเขามีกฎระเบียบยังไง กฎเกณฑ์ยังไง อะไรยังไง ใช่ไหมคะ เราก็ต้องให้เร็วให้ทันเหมือนกันนะคะ อย่าช้าไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าเราช้าน่ะ เอ่อ เราก็จะไม่ได้อย่างที่เราหวังที่เราคิดใช่ไหม อืม เราไม่มีเวลา เราไม่มีเวลาจะไลฟ์ เราก็ อ่า อาจจะ อ่า ไปช่วยเพื่อนๆของเราก่อนใช่ไหมคะ วันไหนที่เราไม่ได้ไลฟ์เราก็ไปช่วยเพื่อนๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะมาหาเราเองใช่ไหมคะ เราต้องไปหาเขานั่นแหละค่ะนะคะ ไปหาเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาหาเราให้กำลังใจเรา ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายนะคะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็นะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ร่ำรวย ร่ำรวย ลมแรงนะคะเนี่ย ลมแรง ลมหนาวมากเลย วันนี้น่าจะหกองศานะคะ วันนี้ หกองศาหนาวจริงๆนะคะ หนาวมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นสี อ่า ไม่ ไม่ใช่เรียก สีมันจะ อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ สีเหมือนกับสีขาวนวลๆนะจ๊ะ <laughs> มันแสงนะ สีขาวนวลนะจ๊ะ กราบขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะจ๊ะ กราบขอบคุณจริงๆนะคะ ทุกท่านเลยนะจ๊ะ ที่มาให้กำลังใจสุกายนะจ๊ะ ตั้งตอนที่สุกายจอดไปด้วยนะคะ กราบขอบคุณค่ะ กราบขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุค่ะ